ผ่านปุ๊บ สวย สวัสดีครับ เรามาอยู่กับ2 perk เดิมนะครับ วันนี้ก็คือ perk สัญญาเลือดนะครับ กับ perk 2คนเพื่อนตายนะ เฮ้ย มันทำอะไรอ่ะ ผมว่าใช่ละ ตรงเนี้ย มาแน่ มีรูนด้วย กลับ ไม่กลับ ไล่ต่อ ไล่ต่อ ผมต้องซ่อมให้เสร็จก่อน มีรูนอ่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว กลับมา กลับมา เดี๋ยวผมฉีกซ้าย ผมฉีกซ้าย ไปปัด ฝากปั่นต่อหน่อย ไล่อยู่ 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 กลับ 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 กลับไปตรงกลาง กลับไปตรงกลาง มา มา เฮีย พร้อมบวกแล้ว สาพร้อมบวกแล้ว โอ้ย เฮีย มันมาแล้ว มาแล้ว รอบนี้แหละ รอบนี้แหละเว้ย อุ้ย ชิบหายละ ช่วยไม่ได้แล้วนะ ตัวใครตัวมันนะ รอบเนี้ย ผมวนรอบสั้นต่อ ผมวนรอบสั้นหลอก ผมต้องวางแล้วอ่ะ เสร็จยัง เสร็จยัง ฮิวเสร็จยัง ไอ้วนต่อ ลงข้างล่าง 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 ไปไปไป หารูนไหมเรา มาแล้วมาแล้ว เห็นออร่ามาแล้วไปหลังยานมาหลังยานมาหลังยาน เออรออยู่ วงเวียนมันวน ไม่ได้เรื่อยๆนะ มันไม่เหลือไม้อะ หาทางไปต่อไปได้นะ ฉีกฉีกโดดหน้าต่างโดดหน้าต่างผมจะไปโดดหน้าต่าง สวย ตรงล่าง ไปยานได้ปะไปขวาล่างได้ปะ ค่อยๆไปขวาล่างมันย่องตามอยู่ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวบล็อกให้ก่อน มันน่าจะเลยผมไปเอาพี่อะตรงนั้น พี่ผมจะวนรอบในยานนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยหลุด ชิบหายละ สวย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  เบสเมนต์ว่ะ ต้องออกพี่ต้อง เอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนฉีกออก โอ้ไม่ทัน มันมา สวย ฉีกนะมา เนี่ยนะทางผมวิ่งมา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  วิ่งมาวิ่งมา รอบหน้าหนี รอบหน้าหนีเข้ากลางยานนะเข้ากลางยานมีไม้วน ไป ได้อยู่ 7% ได้อยู่ เล่นนินจา เห็นแล้วเห็นแล้ว กลางยานผมหนีไปกลางยานนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมเนี่ยปิ๊บ ไล่อยู่ เฮ้ยเอา แต่ผมไม่เห็นว่าไม้วางก็ว่าทำไมวิ่งไม่ไปวะ โอ้โหลากมาหากูทั้งคู่เลย เชี่ยเบ้ระวังมันดึงหลัง ทำไมมันตีเลยทำไมมันตีเลยมาโดนกูงง เอาชัวร์ อ่ะ <laughs> ไอ้น่าจะไอ้น่ะอะไรวะบาร์บีคิว เลย ไม่เป็นไรข้างบนเล่นได้เหมือนกัน ข้างบนเล่นได้เหมือนกันเอาวะเอา ไปข้างล่าง มันยัดสุดนะ ดัก ดูดีๆ สวย สวยขึ้นมา มาเดี๋ยวผมแทงทีนึงผ่านปุ๊บ สวย ลงข้างล่างคนหนึ่งลงข้างล่างคนหนึ่ง โอ้โห โอเคพี่เล่นไป ไล่ผมต่อ ยืม 12% ก่อนเถอะ <laughs> สุดๆแล้ว